ลงทุนแมน podcast ลงทุนแมน ลงทุนในความรู้ สถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด -19 รอบนี้ดูเหมือนจะไม่ธรรมดาซะแล้วนะคะ แต่อย่างไรก็ดีค่ะ ทางการของไทยนั้นก็ดูเหมือนจะใช้มาตรการเชิงรุกมากยิ่งขึ้นนะคะ มีประกาศล็อกดาวน์บางพื้นที่มากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคะ ประเด็นเรื่องของว่าการล็อกดาวน์ที่เกิดขึ้นตรงนี้เนี่ยเราจะต้องเรียนรู้อะไรยังไงบ้าง แล้วมันจะเหมือนกับรอบก่อนหรือเปล่านะคะ วันนี้ค่ะ ลงทุนแมนนั้นได้ร่วมพูดคุยกันนะคะ กับแพทย์หญิงนิษฐาเอื้ออารีมิตร อายุรแพทย์โรคปอดจากโรงพยาบาลเอกชัย หรือว่าหมอสายดาร์กนั่นเอง สวัสดีค่ะ คุณหมอคะ
ค่ะ
ขออนุญาตถามคุณหมอค่ะว่าสถานการณ์ตอนนี้เราเห็นตัวเลขที่ เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ การแพร่ระบาดรอบนี้มันเป็นยังไงแล้วบ้าง น่ากลัวไหม
ตอนนี้สถานการณ์ก็ตึงเครียดมากขึ้นเนอะกระจายไปหลายจังหวัด สิ่งที่กระจายไปมันไม่ใช่กระจายแล้วติดกันแค่วงแคบๆ มันดันเกิดคลัสเตอร์ขึ้นนะคะ สิ่งที่เรากลัวคือคลัสเตอร์นี่แหละคือการติดเชื้อกันเป็นกลุ่มก้อนใหญ่ๆ อย่างเช่นบ่อนตามภาคตะวันออกอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ อันนี้แหละคือสิ่งที่จะทำให้มีการกระจายของเชื้อได้ไวมากขึ้นมากนะนี่คือความน่ากังวลนะคะ เชื่อว่าในช่วงอีกไม่นานประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์จากนี้ตัวเลขจะยังอยู่ในขาขึ้นอยู่ เพราะว่าเราตรวจเชิงรุกกันมากขึ้นด้วยในแต่ละพื้นที่นะคะแล้วเราจะเจอเคสมากขึ้น
ค่ะ
จริงๆถือเป็นเรื่องดี เพราะเจอปุ๊บเรากัก เจอปุ๊บเรากักนะคะ ถ้าเรากักตัวได้โรคมันก็มีโอกาสจะจบได้ง่ายขึ้นนะคะ ส่วนในแง่ความน่ากลัวของเชื้อนะคะ ก็ยังบอกว่าเป็นเชื้อไวรัสที่ลงปอดได้เยอะอยู่ดีนะคะ โอกาสเจอปอดอักเสบเนี่ยอยู่ประมาณเกือบ 20% เลยอะนะคะ เคสที่หมอดูอยู่เองตอนนี้ก็คือมีปอดอักเสบอยู่พอสมควรเลยนะคะ แต่เพียงแต่ว่าถ้าเราให้ยาฆ่าไวรัสได้รวดเร็วนะคะ โอกาสที่จะกระจายไปทำให้ปอดส่วนอื่นมันอักเสบเพิ่มขึ้นมันก็จะน้อยนะคะ
ค่ะ
และผลการรักษาก็มักจะอยู่ในเกณฑ์ดี จะมีบางเคสที่แบบอาจจะเป็นเยอะแล้วแล้วค่อยมาทีหลังอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะรุนแรง ก็อย่างพวกนี้ก็คือจะอาจจะเป็นต้องใส่ท่อช่วยหายใจ มีการรักษาที่แบบใช้เอ็กโมอะไรอย่างเงี้ยมาร่วมด้วย
การประกาศมาตรการล็อกดาวน์บางพื้นที่ก็เกิดขึ้นแล้วด้วยนะคะ หลายคนสงสัยค่ะว่าล็อกดาวน์รอบนี้เนี่ยดูเหมือนจะแตกต่างจากรอบที่แล้วตอนเดือนมีนาคมเนาะ เพราะนั้นคือ fully lockdown เลยใช่ไหมคะ แต่รอบนี้เลือกปิดในบางสถานที่ ทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้น แล้วทำไมถึงไม่ได้ปิดทั้งหมดเหมือนก่อนหน้านี้คะคุณหมอคะ
จริงๆแล้วตอนมีนาคมข้อมูลทางการแพทย์ที่เรามีมันก็จำกัดใช่ไหมคะ ทีนี้รอบนี้มาเนี่ยเราเห็นมาแล้วแหละว่าต่างประเทศแต่ละที่ที่เขามีตำแหน่งที่เกิดคลัสเตอร์ขึ้นชัดๆเนี่ยมันมีที่ไหนบ้าง เขาก็เลยคิดว่าถ้าอย่างนั้นเพื่อ balance ให้เศรษฐกิจมันยังไปต่อพอได้ ก็เอาตำแหน่งหรือสถานที่ที่เคยเกิดคลัสเตอร์ขึ้นหรือว่ามีโอกาสเสี่ยงสูงที่จะมีการแพร่กระจาย ก็ล็อกเป็นจุดๆไปก่อน เพื่อที่จะได้ไม่ปิดไปทุกอย่างเหมือนกับตอนมีนาก็คือ ทุกอย่างก็แย่รันต่อกันไม่ได้เลยใช่ไหมคะตอนนี้ก็คือให้พยายามให้มันไปต่อกันได้บ้างแล้วก็เลือกปิดเฉพาะ high risk ค่ะ
เท่าที่เราเห็นเนี่ยเกือบ30สถานที่ที่เขาปิดมาเนี่ยนะคะจริงๆแล้วหมอสายดาร์กเนี่ยได้มีการอธิบายไว้ด้วยว่าเอ้ยทำไมรอบนี้สวนสาธารณะถึงไม่ปิดและทำไมถึงไปปิดบางอย่างบางอันเท่านั้นซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยอย่างที่คุณหมอพูดเมื่อสักครู่ก็คือเขาจะเลือกปิดตามคลัสเตอร์ที่มีโอกาสใช่ไหมคะคลัสเตอร์ที่พิสูจน์แล้วว่าเห็นตัวเลขเกิดขึ้นเนี่ยอันนั้นเนี่ยก็จะปิดแต่ถ้าอันที่ไม่ใช่ยังไม่ใช่คลัสเตอร์เขาก็จะไม่ปิดอย่างนี้ป่ะคะคุณหมอ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะเหมือนกับเขาใช้ความรู้มากขึ้นมีความรู้มากขึ้นน่ะก็เลยเอาความรู้ที่ได้มาเนี่ยมาพิจารณาความเหมาะสมที่จะปิดค่ะซึ่งจริงๆก็เห็นด้วยมากๆนะคะที่ไม่ได้ปิดทุกอย่างเหมือนครั้งที่แล้วอ่ะ
ให้คุณ งั้นถ้าในเชิงการแพทย์ค่ะอยากให้คุณหมออธิบายนิดนึงว่าสถานที่แบบไหนที่มันจำเป็นต้องปิดและมันสมควรปิดหรือสถานที่แบบไหนเนี่ยมันไม่ต้องปิดก็ได้
ค่ะสถานที่ที่ปิดก่อนสถานที่ปิดที่มีการถอดหน้ากากกันเยอะๆนะคะก็อย่างเช่นร้านอาหารที่เป็นพื้นที่ปิดผับบาร์อันนี้แน่นอนอยู่แล้วใช่ไหมคะร้านที่มีจำเป็นต้องอยู่ใกล้ชิดกันร้านนวดนะคะอาบอบนวดต่างๆอาบน้ำอะไรต่างๆเนาะหรือแม้แต่นวดแผนโบราณอันนี้ก็คือต้องสัมผัสใกล้ชิดกันนะคะเพราะฉะนั้นสถานที่เหล่านี้คือสถานที่ความเสี่ยงสูงหรือแม้แต่ฟิตเนสที่มีเทรนเนอร์ใช่ไหมคะมีการใกล้ชิดกันอยู่ในพื้นที่ปิดออกกำลังกายเขาไม่ใส่แมสกันอยู่แล้วนะคะก็มีการถอดแมสหายใจแรงขึ้นนะคะพวกนี้ก็ควรปิด
แต่ว่ารอบนี้ฟิตเนสปิดแต่สวนสาธารณะก็ไม่ปิด
ค่ะ
สาเหตุที่สวนสาธารณะไม่ปิดเนี่ยหมอสายดาร์กเขียนไว้ใน Blockdit เหมือนกันนะคะว่าเพราะว่าอากาศมันถ่ายเทได้แล้วที่หลายคนน่ะเคยไปเห็นว่าเวลาที่มันมีแชร์กันคลิปหนึ่งใช่ไหมคะว่าถ้าสมมติว่าเราใส่มาสก์วิ่งอ่ะ มันก็แน่นอนมันหายใจไม่ออกอะเนาะแต่ถ้าถอดมาสก์วิ่งแล้วเนี่ยแล้วเวลาแบบเราหายใจแรงๆแล้วเชื้อมันปลิวอะไรอย่างเงี้ยมันน่ากลัวแบบนั้นไหมคะหรือจริงๆแล้วมันเป็นยังไงคะคุณหมอ
อันนั้นเนี่ยเป็นต้องบอกว่าเขาทำในห้องทดลองเนอะทำเป็น simulation ด้วยไม่ใช่ห้องทดลองทำเป็น
ค่ะ
simulation คือทำในคอมอย่างเดียวเลยนะคะแล้วก็ดูว่าคนนี้ถ้าคนนี้พูดหรือไอออกมาละอองต่างๆที่ออกมามันจะปลิวไปยังไงบ้างนะคะซึ่งชีวิตจริงเนี่ยพอไปอยู่ใน Open Air มีการวิ่งมีการ movement ตลอดมีการลมที่มันไหลผ่านนะคะโอกาสที่เราจะรับสารคัดหลั่งมาจากคนข้างหน้าเนี่ยมันก็จะไม่เยอะมากนะจริงๆที่ผ่านมาไม่เคยมีใครรายงานว่าติดจากการไปวิ่งด้วยซ้ำจากการวิ่งตามคนที่ติดโรคอะไรเงี้ย คาราโอเกะที่ไปร้องเพลงกันหลายๆคนก็ถอดแมสร้องเพลงกันเหมือนกันใช้เสียงเยอะๆอันเนี้ยก็คือสถานที่ high risk ทั้งหลายค่ะ
อะไรก็ตามที่ต้องถอดหน้ากากแล้วก็มีความใกล้ชิดมีปฏิสัมพันธ์กันในระดับหนึ่งเนี่ยอันนี้มีความเสี่ยงทั้งหมดเพราะว่าเชื้อมันแพร่กระจายตามสารคัดหลั่งหรือว่าพวกน้ำลายอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ค่ะ
แต่ทีเนี้ยรอบเนี้ยโรงหนังอ่ะไม่ได้อยู่ใน list นี้ด้วยอะค่ะทำไมโรงหนังถึงเปิดได้อะคะ
โรงหนังรอดนะคะเพราะว่าจริงๆที่ผ่านมาเนี่ยต่างประเทศก็ไม่ได้เกิดคลัสเตอร์ในโรงหนังนะคะเพราะหนึ่งเราเวลาเราเข้าไปเนี่ยอันดับแรกนะคะ เชื้อมันติดตามน้ำลายหรือละอองฝอยใช่ไหมคะถ้าเราเข้าไปเราไม่ได้ตะโกนเสียงดังไม่ได้ร้องกันโรงหนังมันแค่สถานที่เงียบเราหายใจเฉยๆ
อืม
ปริมาณเชื้อที่ออกมาอาจจะไม่เยอะมากแต่ที่สำคัญคือถ้าเราใส่หน้ากากกันตลอดที่เราเข้าไปดูหนังอะนะคะสมมติมีคนติดเชื้อคนนึงอยู่แล้วคนนั้นอะใส่หน้ากากเอาไว้คนอื่นเขาก็ปลอดภัยนะคะอะไรคนอื่นเขาก็ไม่รับเชื้ออะไรนะรวมไปถึงมาตรการของโรงหนังตอนนี้เขาก็จะมีเว้นที่นั่งกันอยู่แล้วไม่ให้นั่งติดกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันก็เป็นการคัดกรองได้ระดับหนึ่งแล้วแหละแล้วก็คิดว่าถ้าปิดอีกคนที่ทำธุรกิจโรงหนังก็คงจะมีปัญหาลำบากมากอะค่ะ
อืม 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 อืม
ก็คิดว่าถ้ารันไปต่อชั่งน้ำหนักความเสี่ยงแล้วเขาก็คิดว่ามันคุ้มกว่าที่จะเปิดในมุมมองของหมอถ้าหมอจะไปดูหนังหมอก็โอเคนะก็ไม่ได้กลัวมากนะที่จะต้องไปดูหนังเพราะเราใส่หน้ากากตลอดแล้วเราก็ไม่เอามือเราไปจับนู่นจับนี่อย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
คือ ถ้าเรามีสติอะในการใช้ชีวิตอะเราจะไม่ติด <laughs> ง่าย
โอเคตัวเลขล่าสุดเนี่ยออกมาแล้วนะคะ745รายวันนี้แต่เข้าใจว่า
ใช่
รวมกับตัวเลข500กว่ารายที่สมุทรสาครที่เมื่อวานตรวจเชิงรุกนะคะทีนี้พอเห็นตัวเลขแบบนี้ค่ะคุณหมอคือหลายคนกังวลเหมือนกันว่าอย่างที่เราฟังแถลงข่าวเนี่ยเขาบอกว่านี่ถ้าสมมติว่าเราไม่ได้แบบมีมาตรการอะไรกันเลยเนี่ยตัวเลขอาจจะทะลุพันไปแล้วก็ได้นะคะถ้าจะประเมินจากวันนี้เป็นต้นไปอะค่ะคุณหมอคิดว่าเราจะเห็นตัวเลขผู้ติดเชื้อในบ้านเราเนี่ยเกินพันได้ขนาดนั้นไหมแล้วระยะเวลามันจะยาวนานขนาดไหนเพราะว่าอีกขาหนึ่งก็คือรอบนี้ไม่ได้
เมื่อวาน ใช่ อืม อืม
fully lockdown ทั้งหมดไงเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะควบคุมได้มันอาจจะต้องใช้เวลานานกว่าเดิมกว่ารอบมีนาของปีที่แล้วอย่างนี้หรือเปล่าคะคุณหมอถ้าเราเข้าใจแบบนั้น
ใช่ค่ะก็อาจจะคุมได้ยากกว่าครั้งที่แล้วบ้างนิดหน่อยนะคะแต่หมอคิดว่ามันขึ้นอยู่กับวินัยคนมากกว่าการล็อกดาวน์
อืมอืมอืม
นะคะ ถ้าทุกคนมีวินัยในการดูแลตัวเองตรงนี้การล็อกดาวน์ก็ไม่ได้จำเป็น
อ่า
ที่แบบ fully lockdown นะคะแล้วก็ตัวเลขตอนนี้อย่างที่บอกคือตัวเลขยังอยู่ในขาขึ้นหลักพันเนี่ยมีโอกาสเห็นสูง
ค่ะ อืม
นะคะต้องบอกมีโอกาสเห็นได้สูง
อืม
นะคะแต่เพียงแต่ว่าไม่อยากให้ตกใจกับตัวเลขที่ขึ้นเรื่อยๆเพราะว่ามันคือเกิดจากการที่เรา active finding นะคะเราพยายามขุดเคสมาแล้วกักตัวขุดเคสมาแล้วกักตัว
ค่ะ
โรคมันจะจบก็ต่อเมื่อเราจับเข้ามาอยู่ในสถานที่กักตัว
อืม
ให้ได้เยอะที่สุดที่ทำได้
อืม
แต่ทีเนี้ยโอกาสที่มันจะแพร่กระจายในชุมชนมันก็จะน้อยลงไปเรื่อยๆนะคะแล้วเมื่อนั้นแหละเราก็จะกลับสู่สภาวะปกติเหมือน
ค่ะ
2-3 เดือนที่ผ่านมา
คือตอนนี้ทางการเองก็พยายามที่จะควบคุมการแพร่ระบาดโดยการควานหาซิว่า คนที่มีเชื้อเนี่ยอยู่ตรงไหนกันบ้างพยายามเอาเข้ามากักตัวให้ได้มากที่สุดถ้าเมื่อไหร่กักตัวได้มากที่สุดแล้วรักษาหายได้เนี่ยมันก็จะไม่มีเหมือน spreader อยู่ข้างนอกถูกไหมคะอันนั้นน่าจะเป็นจุดที่เราพอ จะสบายใจได้ขึ้นแต่ถ้าให้คุณหมอประเมินว่ารอบนี้มันจะนานขนาดไหนคะคุณหมอ
โอ้รอบนี้เหรอคะหมอว่าก็น่าจะ2 เดือนแหละ
2 เดือน สัญญาณอะไรที่เราจะเป็นตัวบอกได้ว่าอ่ะเริ่มคุมอยู่แล้วคือตัวเลขผู้ติดเชื้อต้องลงมาระดับไหนหรือว่าเรามองจากอะไรได้บ้างคะคุณหมอคะ
สัญญาณก็คือตอนมันไปถึงจุดพีคก่อนแล้วค่อยหักลงเนาะอันนั้นเริ่มโอเค นะคะแต่ตอนนี้มันยังไม่ถึงจุดพีคเลยหมอว่า
อืม ค่ะเข้าใจ
หลังปีใหม่ทั้ง2 อาทิตย์เนี่ยแหละค่ะน่าจะเป็นจุดพีคของเขาหมอเดาว่านะ
เดี๋ยวเรารอดูกันว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปเข้าใจว่าตอนนี้ที่สมุทรสาครคุณหมอก็ยังทำงานอย่างหนักเลยใช่ไหมคะเคสเยอะ
เคสก็ยังเยอะอยู่ค่ะ
อ๋อเนาะเป็นกำลังใจให้คุณหมอด้วยนะคะเปิดปีใหม่มาแบบนี้นะคะตอนนี้ทุกคนต้องช่วยกันแล้วแหละนะคะแล้วก็อยากจะให้ทุกคนดูแลตัวเองอย่างที่คุณหมอบอกเนาะอย่าตื่นตระหนกจนเกินไปนะคะมีวินัยกับตัวเองเนี่ยอันนี้ดีที่สุดเลยใช่ไหมคะคุณหมอ
ล้างมือ ใช่ค่ะใช่ถ้าเกิดเราทุกคนมีวินัยกับตัวเองนะล้างมือใส่แมสนะคะหมอคิดว่าไม่จำเป็นต้อง fully lockdown เหมือนรอบก่อนคนจะได้ไม่อดตายกันหมด
ใช่เพราะล็อกดาวน์แต่ละครั้งเนาะผลกระทบมันไม่ใช่แค่เรื่องของการควบคุมโรคอย่างเดียวอะแต่มันเกิดผลกระทบในเชิงเศรษฐกิจเยอะแยะไปหมดเลยนะคะเราเอาใจช่วยนะคะแล้วเราจะผ่านช่วงเวลาเหล่านี้ไปด้วยกันนะคะวันนี้ขอบพระคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
คุณหมอรักษาสุขภาพด้วยนะคะสวัสดีปีใหม่นะคะคุณหมอ
สวัสดีปีใหม่ทุกคนเหมือนกันค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะเดี๋ยวติดตามคุณหมอต่อได้ในเพจหมอสายดาร์กทาง Blockdit นะคะเดี๋ยวรออ่านข้อมูลดีๆต่อไปขอบคุณคุณหมอมากๆเลยค่ะ กดติดตามลงทุนแมน podcast ได้ทุกช่องทางทั้ง Spotify SoundCloud Apple Podcast Podbean และ Blockdit